สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิว ตัดผมนะครับ ช่างฤกษ์บาร์เบอร์นะครับตัดผมเคลื่อนที่นะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วย กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ช่างฤกษ์บาร์เบอร์นะครับ วันนี้ก็มาตัดให้กับ นายแบบ รูปหล่อของเรานะครับ จาก ไปบริการพื้นที่นะครับ ในเขตละแวกบ้านเรา ตำบลตะเคียนตำบลกุตัน ตำบลกระเทียม ตำบลดูโลก เขตละแวกนี้ครับไปได้หมดนะครับ โทรเรียกได้เลยนะครับ เราไปบริการถึงที่นะครับบ้านท่านเลย ก็ สบายๆครับ ตัดบนรถ วันนี้ เราบริการเคลื่อนที่นะครับวันนี้เร่ไปนะครับทางบ้านตะเคียน อันนี้ก็ได้ไปประมาณเกือบ20หัวแล้วนะครับ นี่ก็ฝนจะตกด้วยเนี่ยประมาณบ่าย 3บ่าย 4ครับ4 โมงเย็น แล้วก็ ท้องฟ้าก็เริ่มครึ้มมาแล้วนะครับ พอดีเสร็จตรงนี้ก็จะ วิ่งเข้าบ้านเลยนะครับวันนี้ ฝนจะตก วันนี้ครึ้มทั้งวันเลยนะครับวันนี้ เหมือนจะตกทั้งวันแต่ไม่ตก แต่เมื่อคืนก็ตก หนักพอสมควร กลางวันมาแดดครึ้ม ทำท่าจะตก ช่วงเช้าก็ปรอยๆนิดนึง พอดีว่าจะไม่ออก เร่แล้วก็เห็น เงียบ เห็นฝนทำท่าเงียบแล้วก็ออกมาแถวบ้านตะเคียน บ้านโคกวัดบ้านรุน เสร็จจากบ้านรุนก็จะวิ่ง เข้าบ้านนะครับ เข้าเลยกุตันไป ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วย กด วันนี้ครึ้มทั้งวันเลยนะครับวันนี้ เหมือนจะตกทั้งวันแต่ไม่ตก แต่เมื่อคืนก็ตกหนักพอสมควร กลางวันมาแดดครึ้ม ทำท่าจะตก ช่วงเช้าก็ปรอยๆนิดนึง พอดีว่าจะไม่ออก เร่แล้วก็เห็น เงียบ เห็นฝนทำท่าเงียบแล้วก็ออกมาแถวบ้านตะเคียน บ้านโคกวัด บ้านรุน เสร็จจากบ้านรุนก็จะวิ่ง เข้าบ้านนะครับ เข้าเลยขุดตันไป ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วย กด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างครับ
แล้วบ่
ปักข้างหน้าหน่อย
อาบน้ำไม่ออกครับเหนียว
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ